หนูอะก็รับฟังแฟนนางงามมากพอสมควร หนูก็ปรับให้แล้ว แต่โอเค กลายเป็นว่าไม่ถูกใจคุณพ่อก็ไม่เป็นไร ก็รอบหน้าเริ่มใหม่ได้
อืม
อ๋อ คือไม่หรอกหนูว่าสีหน้าหนูน่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เพราะว่ามันเหนื่อยหนูเหนื่อยมาก
อืม
ต้องยอมรับ
เออ
ขยับนิดขยับหน่อยก็ผิด อันนู้นอันนี้ก็ดราม่า
อืม
ก็ยังไม่แบบ
มันมัน
เออ
มันก็มีนอยบ้าง แต่ว่ามันก็วันต่อวันนะแม่แบบเดี๋ยววันนี้ดีคนก็ชม
อืม
วันหน้าไม่ดีคนก็ด่า เป็นธรรมดา
อืม
เป็นธรรมชาติของมนุษย์คือหนูรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเหนื่อยนับตั้งแต่วินาทีที่เขาประกาศคนมงว่าเป็นหลินตอนประเทศไทยคือหลินเครียดเป็นล่วงหน้าเลยถึงอินเตอร์จนถึงตอนเนี้ยซึ่งเอามันก็เกิดขึ้นจริง แต่ว่าดีหน่อยที่แบบเพื่อนต่างชาติอะคือน่ารักกับเราไง
อืม
มันก็เลยดีขึ้นมาส่วนนั้นหน่อย แต่ว่าที่มันมาหนักตอนนี้ก็คือหนูไม่ได้หนักใจเรื่องส่วนสูงหรือว่าอะไรต่างๆนะ
อืม
หนักใจที่แบบว่า เออเราเราเป็นเจ้าภาพด้วยอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำตัวให้สดใสแล้วก็เอาจริง ๆอ่ะคือเหมือนเอาอย่างแรกก่อนเนาะที่เราใส่รองเท้าสี่นิ้ว คือเพราะว่าแบบหลังจากจบแกรนด์ไทยแลนด์ไม่หรอกช่วงที่ประกวดแกรนด์ไทยแลนด์รอบชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม
มีแบบ การ recap นางงามต่างๆ นานาแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยก็บอกว่าหนูใส่หกนิ้วอ่ะแล้วแบบเหมือนมันไปถ่วงขาหนูกว่าเดิม หนูก็เลยโอเคปรับให้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่นิ้วแต่กลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นสี่นิ้วก็ยังไม่ไม่ไม่ถูกใจใครหลาย
อืม
ๆคนอีกก็เลยโอเค
อืม
แต่พี่ณวัฒน์วันนี้พี่ณวัฒน์พูดออกมาเองก็เลยรู้สึกว่างั้นเราฟังพ่อเราดีกว่า
อืม
น่าจะดีที่สุด
คือเธอไม่ไม่หน่อยไม่ได้โกรธถูกไหมที่ที่พี่ณวัฒน์บอกว่าวันนี้เธอใส่รองเท้าส้นมันเตี้ยไป
ไม่ได้โกรธค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอาจจะแบบโอเคอย่างที่ใครหลาย ๆ คนบอกแหละว่าแบบอย่าอย่าฟังคนอื่นให้มากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่คืออย่างที่บอกว่า หนูอะก็รับฟังแฟนนางงามมากพอสมควร หนูก็ปรับให้แล้ว แต่โอเค กลายเป็นว่าไม่ถูกใจคุณพ่อก็ไม่เป็นไร ก็รอบหน้าเริ่มใหม่ได้
อืมเพราะหลายคนก็บอกว่าพอวันนี้เหมือนเราเดินสะดุดไปนิดนึงสีหน้าเราออกเลย
แล้วหน้าเราก็เปลี่ยน
อ๋อ คือไม่หรอกหนูว่าสีหน้าหนูน่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เพราะว่ามันเหนื่อยหนูเหนื่อยมากแบบ
อืม
หนู ลุกมาขึ้นหน้าตอนตีสองเงี้ยแล้วออกจากโรงแรมตอนตีสี่ก็คือแทบแทบจะไม่ได้นอนเลย
อืมอืม อืม แล้วเรารู้สึกไงบ้างเหมือนแบบว่าคือเราทำอะไรแบบ ผิดนิดเดียวไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย
หนทางคนดังค่ะ มันก็ต้องยอมรับ
<laughs> เออ
ขยับนิดขยับหน่อยก็ผิด อันนู้นอันนี้ก็ดราม่า
อืม
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวแบบแม้กระทั่งจะไปดูหมูเด้งจะเป็นดราม่าหรือเปล่า
เออ
ห้ามตะโกนเรียกชื่อหมูเด้งนะเดี๋ยวเป็นดราม่า
เออ
อืม
ถามจริงหลินนอยไหมมันมาจนถึงแบบขั้นนี้แล้วอะเธอ
เออ เออมันมาถึงทางครึ่งครึ่งทางแล้วก็ยังไม่แบบ
มันมัน
เออ
มันก็มีนอยบ้าง แต่ว่ามันก็วันต่อวันนะแม่แบบเดี๋ยววันนี้ดีคนก็ชม
อืม
วันหน้าไม่ดีคนก็ด่า เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของมนุษย์
อืม
แต่แค่หลินอาจจะแค่แบบเหนื่อยแบบ ไม่ได้พักผ่อนสะสมอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยสะสมก็เดี๋ยวมันก็น่าจะดีขึ้นค่ะอะไรหลายๆอย่าง
อืม
อย่างเมื่อกี้พี่ณวัฒน์ก็บอกว่าแบบไทยแลนด์เองก็เหนื่อยหน่อยนะอะไรเงี้ยจะแบบ
อ่า
อ่ะก็ใช่
จะไปสู้กับคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราจะ ฮิวใจตัวเองไงลูก
คือหนูรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเหนื่อยนับตั้งแต่วินาทีที่เขาประกาศคนมงว่าเป็นหลินตอนประเทศไทยคือหลินเครียดเป็นล่วงหน้าเลยถึงอินเตอร์จนถึงตอนเนี้ยซึ่งเอามันก็เกิดขึ้นจริง แต่ว่าดีหน่อยที่แบบเพื่อนต่างชาติอะคือน่ารักกับเราไง
อืม
มันก็เลยดีขึ้นมาส่วนนั้นหน่อย แต่ว่าที่มันมาหนักตอนนี้ก็คือหนูไม่ได้หนักใจเรื่องส่วนสูงหรือว่าอะไรต่างๆนะ
อืม
หนักใจที่แบบว่า เออเราเราเป็นเจ้าภาพด้วยอะไรเงี้ย มันก็ต้องทำตัวให้สดใสร่าเริงพอหนูน้อยแค่วันเดียวอย่างเงี้ย คนก็ถามแหละเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเราแต่พอเราดีดพอเรา
ร้องไห้ถึงขั้นร้องไห้ไหมคะ
พอเราดีก็ก็อ่า
ดีดคนก็หาว่าเราเล่น
เออหาว่าเราเล่นไม่รักษามาตร
ก็ว่าเกินก็ว่าเกิน หรือแบบขยับนิดขยับหน่อยอันนู้นนี้ก็ดราม่าก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างเรื่องดราม่าที่แบบเราเก็บมาคิดก็กลายเป็นว่าวันนี้ก็ดันออกมาไม่ดี
อืมมีร้องไหม
มันมี
ไม่ร้องเลยค่ะ
มันมีคำพูด
เพราะว่าไม่มีจังหวะให้ร้อง
มันมี มันมีคำพูดไหนที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกจี๊ดจี๊ดกับจี๊ดจี๊ดความรู้สึกเราไหม
หนูยังไม่ได้อ่านเลยแม่ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือหนูรู้แล้วแหละแต่นับตั้งแต่เวทีที่เดินเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็แบบมีคนมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยหนูก็ แปลว่ามันต้องโดนหนักมากๆแล้วล่ะถึงถึงมีคนมาให้กำลังใจขนาดเนี้ย
อืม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 
ก็เลยไม่อ่านดีกว่า
อืม
นอน
แล้วอย่างนี้หลังจากนี้เราจะแก้เกมยังไงบ้าง
ก็ทำเต็มที่ในแบบของเราค่ะ ตอนนี้ก็เหลือรอบชุดประจำชาติ
อืม
prelim final แล้ว เหลืออีกแค่สี่รอบ มันก็ต้องดีให้ทุกรอบอะ
อืม
ให้มันมาถัวเฉลี่ยกับเกรดนี้หน่อย
เออเห็นพี่ย้อนถามนิดนึงตอนที่เรากลับมาเนาะเราได้มีการร้องไห้ที่สนามบินมันก็
อย่างวัน
อืม
กลายเป็นว่ามีดราม่าว่าแบบว่าเราอะ acting
จ้ะ
เหมือนมีการเตรียมกันเอออันนี้เราอยากบอกอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้อยากบอกอะไรอะค่ะ เพราะว่าถ้ามันถ้าคนที่จะมองว่าเป็น acting ต่อให้หนูว่าหนูไม่ได้ acting เขาก็คิดว่า acting อยู่ดี
อืม
คือหนูร้องไห้เพราะหนูเป็นคนแบบรักทีมงานหนูมากๆ หนูไม่ได้ร้องไห้ที่หนูต้องได้ไปกินสิ่งเหล่านั้น มันไม่ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หนูลำบากใจนะจุดๆนั้น
เออ
มันคือเรื่องของการทำงานระหว่างทีมงานกับทีมงานองค์กรกับองค์กรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูสงสารทีมงานหนู หนูสงสารทีมงานไทยแกรนด์ไทยแลนด์
เออ
และหนูเชื่อว่าคนที่มาว่าว่าหนูแบบ acting นู่นนี่นั่น เขาไม่ตั้งใจดูคลิปสัมภาษณ์หนูมากพอ
อืม
เพราะหนูว่าหนูอธิบายละเอียดมากว่า หนูร้องไห้นะจุดจุดไหน
อืม อืมแล้วทีนี้พอเราเกิดเรื่องราวเนาะคนเขาก็เอาคลิปเรากับหมอปลายมา
อ่า
บอกว่าหมอปลายแม่นมากอันนี้เอาจริงๆวันนั้นไปดูคือคือทักอย่างนี้เลยตามคลิปเลย
ใช่ตามคลิปเลยแต่คือหนูอ่ะหนูก็ไม่กล้าถามอะไรมาก เพราะหนูอ่ะไม่ไม่ชอบเอาดวงตัวเองไปดูก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นมามันจะเครียดหนูก็เลยถามเขาน้อยมากๆจนพี่เชฟยังบอกเอ้าทำไมไม่ถามด้วยล่ะว่าคนมงจะทวีปไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าเออหนูลืม
อืม เออ เออเออ
แต่คือหนูไม่ได้เป็นคนชอบดูดวงขนาดนั้น แล้วก็
เออ
หนูถามเท่าที่หนูอยากรู้อืมถามเยอะเกินเดี๋ยวจะเครียดค่ะ
อืม อืมแล้วเราเป็นยังไงบ้างพอเรากลับมาอย่างที่เราบอกเนาะไอ้เรื่องที่ถามไปคือเรื่อง feedback ในการที่บอกว่าเราร้องไห้พอเรา acting ส่วนมากมันจะเป็นคอมเมนต์มาจากทางเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย
อ่านไม่ออกค่ะ แล้วก็ไม่คิดจะกด C Translate ด้วย
อืมอืม
อืมไม่ไม่ได้ว่า
แต่การมันกลายเป็นเหมือนว่าสร้างเขาเรียกอะไรนะคนมันจะดังอะเนาะเพราะว่าคนคนทางฝั่งดูเขาเข้ามาคอมเมนต์เราเยอะมาก
engagement ก็เอาจริงๆอย่างที่หนูบอกตอนแรกว่าหนูไม่ได้สนใจตรงจุดๆนั้นเพราะว่าหนูผ่านเอ่อฝีปากพี่กระเทยมาแล้วด้วยอันนั้นหนักกว่าแล้วก็หนูเชื่อว่าวันนี้ในในกลุ่มนางงามต้องมีที่หนักกว่า
เออ อืม
ภาษาบ้านเขาแน่นอนอ่ะหนูก็ไม่อ่านเหมือนกันหนูไม่อยากทำให้ตัวเองเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนรอบข้างก็จะให้กำลังใจว่าบ้านเขาก็คืออันนี้คือเจ็บแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นสตรอเบอรี่บ้างเป็นงูบ้างหนูก็เออก็ไม่มันก็ไม่ได้เจ็บอ่ะ
เออเออ เออ อ่า อ่า
ก็มีคนล้อเราเรื่องแบบซาเลเลย
เออ เออ
เขาไปแต่งรูปอ่ะ
เราทำให้ดูหน่อยสิลูก
เออ
<laughs> มันไม่ได้แม่
เออ
อ่ะพี่แชมป์มาแล้ว
อ่ะถามนิดนึงหลิน จบการประกวดเนี่ยเราคิดจะจัดการกับพวกทีมคีย์บอร์ดไหมเอาจริง
ถ้าคนไทยถ้ารุนแรงเกินไปก็คิดว่าจัดการค่ะเพราะว่าบางทีหลินรู้สึกว่าติเพื่อก่อดีกว่า
เออ อ่า
ไม่ได้แบบติไปเรื่อยไปเปื่อยจนลามปามไปจนถึงขั้นนู้นขั้นนี้อะไรเงี้ยคือมันเกินไป
อืม
ติให้มันอยู่ในเรื่องที่เราแบบเขาอยากให้เราปรับปรุง
อืม
ไม่ใช่แบบ อุ้ยได้ทีเอาใหญ่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอ อ ก็คือณตอนนี้คือปล่อยให้นำไปก่อน
นำเลยจ้า
อย่างบางคอมเมนต์ไหนที่มันแบบเฮ้ยมันเกินแบบเราจะรับได้ที่แบบต้องแบบต้องละ
เอาตรงๆหลินหลินไม่ได้เช็คเลยหลินให้หลังบ้านเช็คแล้วก็คนที่จะสามารถติดตาม ไอ พี address ได้เพราะว่าถ้าหลินอ่านเองหลินว่าหลินน่าจะเอาวันนี้เลย หลินก็เลยให้หลังบ้านทีมงานหลังบ้านจัดการดีกว่า
<laughs> อ่า
จะรับเป็นกระเช้าหรือว่าเป็นแบบเงินสด
ถ้าสมมติ
เงินสดเท่านั้นค่ะ
ดี
อ่า
อ่าอ่าถ้าสมมติการประกวดครั้งนี้หลินอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ตามที่ใจตัวเองฝันเราวางแผนอนาคตตัวเองในเส้นทางวงการบันเทิงยังไงบ้างลูก
เอาจริงๆคือถ้าณตอนนี้ก็คือเราได้โอกาสในการทำงานในวงการบันเทิงก็ต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าโอเครู้สึกว่าวงการบันเทิงไม่ได้เหมาะกับเราอะไรเงี้ยหลินก็กลับไปทำธุรกิจของตัวเอง
อืม ก็คือขอเดินหน้าเรื่องธุรกิจดีกว่า
ก็คือคาริสคลินิกนะคะมีสองสาขานะคะสุขุมวิทสิบหกนะคะกับสาขานวลจันทร์นะคะ เค เอช เอ อาร์ ไอ เอส Clinic นะคะแล้วก็มีร้านทำเล็บด้วยนะคะคาริส Nail and Lash นะคะ
เออ
ต้องต้องฝากเร็วๆค่ะ
ก็คือถ้าอยากสวยเหมือนเราก็คือได้เลย
ได้เลย
แนะนำ
แนะนำ
ต้องไปมีอะไรอยากสุดท้ายอยากบอกกับพี่ๆแฟนนางงามบ้าง
ก็หนูเข้าใจได้ถ้าเกิดว่าหนูวันนี้แต่อย่างที่บอกว่าใครที่เกินขอบเขตไปหนูขออนุญาตนะคะเตรียมเงินไว้นิดนึง
ก็คือตอนนี้ปล่อยให้นำไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจบการประกวด
นำไปก่อนได้เลยจบการประกวดมาแน
อ่าโอเค
่
มาก